ในคลิปนี้เราจะมาสอนทำชาดีบัวกันนะครับ ส่วนประกอบหลักของการทำชาดีบัววันนี้ก็คือเม็ดบัวนะครับ โดยการที่เราจะแกะแยกระหว่างตัวเนื้อบัวออกจากปูเปลือก แล้วเราก็จะได้เห็นดีบัวที่อยู่ข้างในนะครับ วิธีการแกะง่ายๆนะครับ ใช้มีดคมหนึ่งอัน แล้วก็แงะออกมานะครับ เสร็จแล้วเราแยกเอาส่วนที่เป็นเนื้อไว้ เพื่อที่จะเอาไปทำผลิตภัณฑ์ต่อไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวส่วนที่เป็นดีบัว แยกมาไว้ ซึ่งตัวดีบัวนี้นะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากการทำเม็ดบัวทอดกรอบ แทนที่เราจะทิ้งมันไปนะครับ เราก็จะมาเพิ่มมูลค่ามันโดยการทำเป็นชาดีบัว หลังจากนั้นเราก็จะนำดีบัวที่ได้ไปตากให้แห้งนะครับ หลังจากที่เราได้ดีบัวตากแห้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาใส่ในถุงชา